สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับเซลเอนะคะที่ toyota นครธนสาขาบางบ่อนะคะค่ะ วันนี้นะคะก็เอก็จะพามาชมตัวรถนะคะที่ toyota นครธนนะคะก็มีหลากหลายรุ่นนะคะที่จอดโชว์อยู่บนโชว์รูมของเรานะคะก็ถ้าลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนนะคะก็สามารถทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะก็จะมีรถให้ลูกค้านะคะได้เลือกชมด้วยกันหลายรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะหรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับตัวรถแต่ละรุ่นนะคะเดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยค่ะในโชว์รูมค่ะค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวใหม่ของเราเลยเป็นตัว ativ นะคะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ Luxury นะคะราคารถอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะค่ะถัดมาคันนี้นะคะเป็นตัว Revo Cab นะคะ สองจุดสี่ เอ็น ที นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น นะคะค่ะก็น่าสนใจนะคะสำหรับตัว Revo Cab ตัวนี้นะคะแล้วก็ถัดมาเป็น สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตูของเราโชว์อยู่บนโชว์รูมคันนี้เป็น สองจุดสี่ อ่า มิดนะคะก็สามารถอ่าเป็นตัว เอ็น ที ค่ะขอโทษทีค่ะสีขาวนะคะก็สามารถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้นะคะรุ่นนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะถ้าเป็นสีเมทัลลิกถ้าสีขาวลดราคาลงมาอีก เจ็ดพัน บาทนะคะส่วนคันนี้จะเป็นตัว Leader สีขาวมุกนะคะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองพัน บาทนะคะสีขาวมุกหลังคาขาวนะคะคันอ่า Leader คันนี้นะคะถ้าเป็นสีดำหรือสีเมทัลลิกสีอื่นจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นอ่ายาริสรุ่น หกสิบ ปีนะคะสีขาวมุกนะคะหลังคาดำนะคะดูสวยงามเหมือนกันนะคะมีทั้งเก๋งมีทั้งกระบะให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะถ้าสนใจก็แวะมาชมรถที่โชว์รูม toyota นครธนสาขาบางบ่อของเราได้นะคะรุ่นนี้เป็นตัวเวลอสนะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะสีขาวมุกค่ะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะเป็นตัวพรีเมียมนะคะถ้าลูกค้าสนใจอยากดูรถแวะเข้ามาชมได้เลยค่ะสามารถเข้ามาดูรถหรือว่ามาลองนั่งได้นะคะค่ะสำหรับตัวเวลอสตัวนี้นะคะก็อ่าดูสวยงามนะคะลงตัวเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นรถอเนกประสงค์เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะคะก็แวะมาชมได้นะคะค่ะ และคันนี้จะเป็นตัว legender นะคะ สีแดงหลังคาดำนะคะค่ะ ก็ถ้าลูกค้าอยากเข้ามาดูนะคะสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็เป็นรถที่ยอดฮิตเหมือนกันนะคะสำหรับตัว legender นะคะ ก็จะมีทั้งสีขาวมุกหลังคาดำแดงหลังคาดำนะคะ แล้วก็จะมีสีดำนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถที่โชว์รูม toyota นครธนสาขาบางบ่อได้นะคะ เซลเอยินดีบริการนะคะ สวัสดีค่ะ